สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเข้าป่ามานะคะ เพื่อที่จะมาเก็บอันนี้นะคะ หน่อไม้ฝรั่งป่านะคะเพื่อนๆเฮ้ย หายากหาเย็นจริงๆเลยนะคะ ต้นแบบว่าต้นเขามีแต่หนาม นี่ถ้าตามไม่ดีจริงก็คือเก็บไม่ได้นะคะ ต้องแบบเพ่งเล็งมากๆเลยนะคะ ถึงจะเจอนะคะ นี่ประมาณเก็บ มาแล้วประมาณ1 ชั่วโมงนะคะ ได้แค่นี้นะคะ
ทำไมพูดความจริงเลย โกหกกันทั้งนั้นแหละกับไอ้พวก
นี่อันนี้หาง่ายนะคะ นี่ นี่นี่นี่
โอ้หาง่ายหาง่าย
มันอยู่ข้างนอก
ตายรถอีกดอกไอ้ตัวนั้นน่าจะหักได้เหมือนกันอ่ะ ไอ้ตัวนั้นอ่ะเขาคงก็คือมันแค่ยอดมันหักข้างบน
ยอดมันหายไปแล้วอันนี้นะ
ยอดหาย แข็งป่ะ
<laughs> แค่นี้เลย นี่ตรงนี้
นี่เลยถ้ามันงอกมาอย่างนี้เนาะมันก็เด็ดง่ายเนาะ
เพิ่งเด็ด ใช่ถ้ามันออกข้างนอกอะ
โอ้ยโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยแย่งหนูแย่งหนูปะเนี่ยเห็นอันไหน
เห็นแล้ว แย่งแย่งแย่ง
ฉันเห็นก่อน
เอาฟ้าก่อนเลย
อันไหนอ๋อ คนละอัน นี่หนูเห็นอันนี้
นี่ได้แค่ยอด
จะตีกันแล้วนะคะ
นี่ได้แค่ยอดแบบนี้ฟ้า
นี่ดึงเพื่อประพักจะมาแย่งนะคะ โอ้ยแต่แล้ว อุ้ยตก
ตลกมากมาย
ไหนออกมา ทำไมหัวมันหักเนี่ย
หัวมันหัก ไม่ประมาณว่าเขาจะเด็ดแล้วแหละแต่เขาไม่เอาเพราะเห็นว่ามันเล็กไง เขาก็เลยทิ้งเอาไว้
โอ้ยดูสิ ลูกแม่น้อยแล้วบอกได้ยอดเล็กนิดเดียว ได้ไหมคะ
ล้างหรือยัง
ได้ของหนูได้แล้ว
โอเคหนูได้แล้วนะ
ได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะโอ้ยตายแล้วพระเจ้า
อยู่ตรงไหนเนาะ พระเจ้าช่วยด้วย
พระเจ้าช่วย
จะเจิด
โอ้ยนี่มันมือมันเข้าไปไม่ได้
ถึงไหมดีนะที่เราเอาหมวกมาเนาะแบบว่ามันก็กันหัวเราจิ้มอันนี้
ใช่ ใช่ โอ้โห
ได้ไหมคะ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดู
โอ้ยสวยนี่
ตายแล้วเนี่ย เห็นไหมคะนี่สวยงามมากเลยเนี่ยเห็นไหมคะ
ฮะ โอ้ยยอดนี้สวยมากเลย
โอ้ยนี่ค่ะนี่ คือความยากลำบาก นี่ค่ะ เห็นไหมคะกว่าจะได้หาหน่อไม้ฝรั่งได้ดอกหนึ่งนะคะเนี่ย
โอ้ยหนุกหนานหนุกหนาน เหมือนเราว่างเนาะ
อ่ะถ่ายให้ป้าด้วยอ่ะ ของตัวเองได้แล้วหรือเปล่าหรือมันอึหรือมันทำอะไร
คนนั่งหลังทำอะไรกันนะ แอบเก็บดอกไม้แล้วมั้ง แอบเก็บดอกไม้แล้วบอกกันนะ
หรือเข้าห้องน้ำ
ได้เยอะหรือยังคะ
ได้เยอะแล้วค่ะ
เต็มกระเป๋าเลยใช่ไหมคะ
เต็มกระเป๋าเลย
มันโดนตัดไปแล้ว อุตส่าห์ดีใจว่าเจอนะคะ มันโดนตัดยอดไปแล้วอะ โอ้โหตรงนี้มันอยู่ข้างนอกแล้วมันโดนตัดไปเยอะ นี่นะคะคือต้นหน่อไม้ฝรั่งป่านะคะ นี่นะคะ คือว่า จะเป็นหนามทั้งหมดเลยนะคะ นี่ เวลาเราเก็บนะมันจะจิ้มแขนจิ้มมือหมดเลยนะคะ ต้องระวังมากๆเลยอะ วิธีการหานะคะ นี่ เราก็ต้องมองหาโคนเขานะคะ แล้วก็มองไปนะแล้วเราก็จะเจอยอดเขานะคะ นี่ตอนนี้เจอแล้วนะคะ โอ้ย แต่ว่าจะ เอามือเข้าไปน่าจะยากหน่อยเพราะว่ามีแต่หนาม นี่นะคะ นี่เจอแล้ว โอ้ยหนามจิ้ม นี่นะคะ นี่ เห็นไหมคะ สวยเลย ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ มีแต่ป่าทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ ทั้งหมดนี้ก็คือ จะมีต้นของเขาทั้งหมดเลยนะคะ เขาจะแอบอยู่แถวนี้แหละนี่ไง นี่ไงต้นของเขา นี่ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปหาดูนะคะว่ามันจะมีหรือเปล่าโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะดอกใหญ่ด้วยดอกใหญ่เดี๋ยว ให้ดูนะอุ้ย นี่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  เห็นเปล่า นี่กิ่งใหญ่เลย นี่กิ่งใหญ่เลย เด็ดก่อน ไอ้ นี่ ดอกใหญ่เลยนะคะอันนี้ ใส่ถุงก่อน มันต้องเข้าไปข้างในอ่ะ ต้องหาไม้ใหญ่ๆ หาไม่เจอไม้ใหญ่ๆ ต้องอยู่ในโคนมันข้างล่างอ่ะโอ้ย เห็นอีกแล้วเพื่อน มันอยู่ข้างในนู้นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวขอเข้าไปเก็บก่อน จะเข้าไปข้างในเนี่ย
Can I take picture?
อุ้ยสวย อุ้ยม้าสวยมากเลยนะคะ อุ้ยอยากขี่เลยอ่ะ
ไปเรียนดีกว่า
นี่นะคะ เก็บได้เยอะมากเลยนะคะ <laughs> 2 ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆได้แค่นี้ <laughs> แนะนำว่าไปซื้อเอาดีกว่านะคะ <laughs> ไปแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้วค่ะ
นี่ไม่ได้โชว์ให้เขาดู
บ๊ายบาย วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ดูท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ <laughs> ดู
ป้าไปถ่ายเรือเมื่อเช้าอ่ะ